สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนึก Trader Home อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Indicator Indicator แปลง่ายๆเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เพื่อนๆเทรดเทคนิคได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้งาน Indicator บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก สำหรับเพื่อนใหม่ สามารถเรียนรู้ร่วมกันกับพวกเราได้ที่เพจเทรด forex สบายๆ ยังไงให้ยั่งยืน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เทรดเดอร์แอทโฮม หรือว่าช่อง YouTube Search คำว่า forex สบายๆ ก็ได้นะครับ หลายๆ คนเป็นกันเยอะมากคือการใช้ indicator เยอะเกินไป ทั้งทั้งที่หน้าที่มันซ้อนทับกันอยู่ ทำให้การตัดสินใจในการเข้าเทรดของเพื่อนๆเนี่ยช้าลง เพราะต้องให้ indicator ทุกตัวเลยนะครับ ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ความผิดพลาดจึงเกิดขึ้นมากมาย รวมถึงการพลาดโอกาสในการเข้าเทรดด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก Don't use the indicator that tell you the same things. ฝรั่งเขาบอกมานะครับ อย่าใช้ indicator ที่มันบอกเรื่องเดียวกันเยอะเกินไป สรุปง่ายๆก็คือใช้น้อยๆครับ ฟังก์ชันละ หนึ่ง ตัว หรือว่า หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง ฟังก์ชัน นั่นคือดีที่สุดแล้วนะครับ เราสามารถแบ่ง indicator เป็นภาพชัดๆ ได้ สาม แบบด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ lagging indicator นะครับ lagging indicator เนี่ยใช้เวลายาวนานกว่า leading indicator ในการคำนวณค่า indicator ซึ่ง indicator เหล่านี้จะตัดสัญญาณรบกวนได้ดี ใช้เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ ตัวกรองสัญญาณ บอกทิศทางของตลาด เช่น moving average ใช้ในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องแนวโน้มของตลาด ตัวที่ สอง คือ leading indicator นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า indicator ทุกตัวเนี่ยคำนวณค่าช้ากว่าแท่งราคาจริง หรือว่าคำนวณช้ากว่าแท่งเทียนนะครับ เพราะทุกๆสูตรเนี่ยก็คือต้องนำราคาปิดของแท่งเทียนมาคำนวณ เพื่อให้ได้ indicator ขึ้นมานะครับ สัญญาณสำหรับเตือนว่าทิศทางของราคาอาจจะมีการกลับตัว เตรียมตัวเปิดออเดอร์หรือเพื่อหาจุด take profit โดยใช้เวลาในการคำนวณที่สั้นกว่า lagging indicator ยกตัวอย่างเช่นพวก stochastic อาร์ เอส ไอ หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี ตัวสุดท้ายนะครับ confirming indicator ช่วยยืนยันจุดเข้าเพื่อหาสัญญาณในการเข้าออเดอร์ เช่นพวก โอ บี วี Parabolic เอส เอ อาร์ ส่วนตัวผมเพิ่มมาให้อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือใช้แท่งเทียนเลย รูปแบบแท่งเทียน เป็นตัว confirm กล่าวโดยสรุปนะครับ ข้อ หนึ่ง การใช้งาน indicator ชนิดเดียวกันหลาย ๆ ตัวเนี่ย ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเทรดได้ดีขึ้น ตรงข้ามนะครับ มันกลับทำให้เพื่อนๆตัดสินใจช้าลง มีโอกาสผิดพลาดเพราะเพื่อนๆลังเลนะครับ สอง เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่า Indicator แต่ละตัวบอกอะไรกับเรา ก่อนที่เพื่อนๆจะนำมาใช้ร่วมกัน แล้วเลือกมาแค่ หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง ประเภทของ Indicator เมื่อเพื่อนๆทราบแนวคิดแล้วก็คอนเซปต์ในการเลือกใช้ Indicator แล้ว เพื่อนๆก็สามารถเริ่มต้นออกแบบระบบเทรดได้แล้วนะครับ หลักการในการออกแบบระบบเทรดง่ายๆเลยก็คือ KISS ย่อมาจาก Keep it simple stupid ทำให้เรียบง่าย เข้าใจง่าย แล้วก็ตัดสินใจเข้าเทรดได้ง่ายนะครับ สำหรับวิดีโอซีรีส์นี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังถึงเรื่อง indicator แต่ละตัวว่าผมใช้งานยังไง เพื่อนๆบางคนมีเทคนิคที่แตกต่างก็สามารถแชร์กันไว้ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เน้นย้ำนะครับ ซีรีส์วิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอสอนพื้นฐานการใช้งาน indicator เท่านั้น ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนำไปเทรดตามที่ผมสอน จนกว่าเพื่อนๆจะได้นำไปทดลองหรือว่า backtest ด้วยตัวของเพื่อนเองเสียก่อน มาถึง indicator ตัวที่ เจ็ด นะครับ ADX ADX มีหน้าที่บอกพลังของเทรนด์นะครับ ถ้ามีค่ามากขึ้นก็แปลว่าเทรนด์จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ถ้ามีค่าลดลงก็แปลว่าเทรนด์เนี่ยเริ่มมีพลังน้อยลง เริ่มจะอ่อนแอลง เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ โอเคสำหรับ ADX แบบที่ หนึ่ง ที่ผมใช้นะครับ ข้อ หนึ่ง คือผมจะใช้คู่กับ moving average ก็คือเส้น เอ็ม เอ นะครับในการหาเทรนด์ สังเกตจากรูปราคาแท่งราคาอยู่ต่ำกว่าเส้น moving average ก็คือเป็น down trend ข้อ สอง ผมจะมองหา ADX ค่าน้อยๆต่อเนื่อง ค่าน้อยๆต่อเนื่อง สังเกตนะครับ ค่าน้อยๆต่อเนื่อง ซึ่งจากในรูปเนี่ยผมเจอละ ค่ามันต่ำกว่า ยี่สิบห้า ตัวอย่างผมจะเน้นเลเวลที่ ยี่สิบห้า ของ ADX เป็นหลักนะครับ ตอนนี้ ADX ต่ำกว่าเลเวล ยี่สิบห้า ยาวนานพอสมควร หลังจากนั้นผมจะรอให้ราคา break ยี่สิบห้า เลเวล ยี่สิบห้า ขึ้นไป แล้วก็มีความชัน สังเกตนะครับ มีความชันมากขึ้น เห็นไหมครับ ตัวนี้มีความชันมากขึ้น จากรูปเนี่ย เนื่องจากเป็น downtrend แล้วก็การที่ ADX เนี่ย break level ยี่สิบห้า ขึ้นไปแสดงว่าเทรนด์ปัจจุบันซึ่งคือ downtrend เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ซึ่งจากรูปก็คือราคาปิดของแท่งนี้นะครับ หลังจากนั้นราคาเปิดของแท่งนี้ผมก็เข้า sell เลย เห็นไหมครับ เข้า sell ที่ราคาเปิดของแท่งนี้ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างจากกราฟจริงกัน โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการเทรด ADX ในรูปแบบที่ หนึ่ง กันนะครับ เงื่อนไขของแบบที่ หนึ่ง คือเราจะใช้คู่กับเส้น moving average ซึ่งผมใช้เป็น simple moving average ยี่สิบ นะครับ ค่า ยี่สิบ ข้อ สอง จะมองหา ADX ค่าน้อยๆ แบบต่อเนื่อง ซึ่งผมก็เจอค่าน้อยๆ นะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ตัวนี้คือ level ยี่สิบห้า นะครับ ก็คลิกเข้ามาที่ ADX นะครับ ผมใช้ ADX ค่า สิบสี่ นะครับ แล้วก็ level ก็คือใช้ add level ยี่สิบห้า เข้าไป ข้อ สาม จุดเข้าเนี่ยจะรอให้ ADX break level ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ break level ยี่สิบห้า ละคือจุดนี้ เห็นไหมครับ เราจะเข้าที่จุดนี้เลยนะครับ อีกทีนะครับ ตอนนี้เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับ ดูจากเซตความชันของ moving average มองหา ADX ที่มีค่าน้อยๆ ยี่สิบห้า นะครับ แล้ว ADX ก็ตัด ยี่สิบห้า ขึ้น นี่คือจุดนี้ การเข้าออเดอร์เราจะเข้าเมื่อราคาปิดของแท่งนี้ แท่งนี้แท่งที่ตัด ยี่สิบห้า เดี๋ยวลองดูนะครับว่าแท่งไหนตัด ยี่สิบห้า ตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งสองสาม ดูตัวเลขนะครับ ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งสองสาม แปลว่าแท่งนี้ตัด ADX ทะลุขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ แท่งนี้ตัด ADX ทะลุขึ้นมาแล้ว ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งสองสาม คือจุดนี้ เมื่อแท่งนี้ปิดปุ๊บ ราคาเปิดของแท่งใหม่คือจุดนี้นะครับ เพื่อนๆก็เข้า order sell ได้เลย โดย stop loss ก็อยู่ที่ high ล่าสุด แล้วก็ราคาก็ไหลลงมา นี่คือตัวอย่างที่ หนึ่ง ของการเทรด ADX ในแบบที่ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ โอเค ผมเจอละ เงื่อนไขข้อแรกคือเราจะใช้ moving average หาความชันใช่ไหมครับ ความชันของ moving average เจอเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เงื่อนไขข้อที่ สอง มอง ADX ค่าน้อยๆ ต่อเนื่องยาวๆ ใช่ไหมครับ มอง ADX ค่าน้อยๆ ต่อเนื่องยาวๆ คือถ้าเพื่อนๆเห็น ADX ลงมาต่ำกว่า ยี่สิบห้า หลายๆ ครั้งเนี่ย ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขเหมือนกัน เงื่อนไขข้อที่ สาม ก็คือ เราจะรอจุดเข้าก็ต่อเมื่อ ADX break level ยี่สิบห้า ขึ้นไปละ ซึ่งก็คือจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไป เส้นนี้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบหก จุดนี้แปลว่า break ละ แท่งนี้ break ไปแล้วนะครับ ADX break level ยี่สิบห้า ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเมื่อแท่งนี้ปิดตัวลงแล้วครับ เปิดของแท่งใหม่เพื่อนๆสามารถเข้า order buy ได้เลย stop loss ก็อยู่ที่ low ล่าสุดนะครับ อาจจะปรับมาใช้สักประมาณนี้ก็ได้ครับ เทรดนี้ก็ชนะไป เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะครับว่าไอ้เส้นเนี่ยผมเอาขีดไว้ทำไม อยากจะให้เพื่อนๆที่ถนัดการใช้งาน trend line เนี่ยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ร่วมกันกับ ADX ได้ด้วยเช่นกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับแบบที่ หนึ่ง ของการเทรด ADX สำหรับแบบที่สองเนี่ยผมใช้คู่กับเส้น moving average ในการหาเทรนด์เหมือนเดิมครับเป็น down trend อันที่ สอง คือผมจะมองหา ADX ให้มากกว่า ยี่สิบห้า แล้วก็ยกตัวขึ้นเยอะๆ มีความชัน ซึ่งก็เจอละ ADX มากกว่า ยี่สิบห้า แล้วก็เริ่มยกตัวขึ้นนะครับ และเงื่อนไขข้อที่ สาม ผมจะรอให้ราคา break สามเหลี่ยมปากปิด ตี trend line นะครับ อันนี้ trend line ขาลง อันนี้เป็น trend line ขาขึ้นแบบสั้นๆ ตี trend line เพื่อหาสามเหลี่ยมปากปิด เมื่อราคาเบรกนี่คือเงื่อนไขข้อที่ สาม หลังจากเบรกปุ๊บ ราคาเปิดของแท่งถัดมานะครับ ผมก็เข้า order sell ละ เพราะเป็น downtrend ใช่ไหมครับ ราคาเบรกลง เบรกสามเหลี่ยมลง เป็น downtrend แล้วก็ ADX ตัด ยี่สิบห้า ขึ้น แปลว่าเทรนขาลงเริ่มแข็งแกร่ง ผมเข้า sell ที่ราคาเปิดของแท่งนี้นะครับ นี่คือแบบที่ สอง เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างจากกราฟจริงกันครับ เรามาดูตัวอย่างจากกราฟจริงนะครับ การเทรด ADX ในแบบที่ สอง นะครับ เงื่อนไขคือใช้คู่กับ moving average เหมือนเดิมครับ ก็เป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับ เงื่อนไขข้อที่ สอง คือ เราจะมองหา ADX ที่มีค่าเยอะๆ ค่าเยอะที่ว่าก็ไม่มีอะไรครับ ก็มากกว่า ยี่สิบห้า ซึ่งก็บริเวณนี้ เดี๋ยวผมไฮไลท์อีกทีเนาะ ซึ่งบริเวณนี้ก็สูงกว่า ยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับ ข้อ สาม จุดเข้าเราจะรอให้ราคาเบรกสามเหลี่ยมปากปิด สามเหลี่ยมปากปิดโอเคไหมครับ เพื่อนๆมองย้อนขึ้นไปข้างบน สามเหลี่ยมปากปิดเกิดจากการตี trend line ซึ่งผมก็ตี trend line high นี้เชื่อมกับ high นี้ ก็ออกมาเป็นเส้น trend line ด้านบน อีกด้านหนึ่งครับผมก็ตี trend line จากก้นชนก้น เห็นไหมครับ ก้นชนก้นก็เกิดเป็น trend line อีกหนึ่งเส้น สองเส้นมาเจอกันก็เลยกลายเป็นสามเหลี่ยมปากแคบๆเนี้ยเราเรียกว่าสามเหลี่ยมปากปิดนะครับ หลังจากนั้นเราจะรอให้ราคาเบรกสามเหลี่ยมปากปิดลงมา ผมซูมเข้าไปนะครับ โอเค ซูมเข้ามาชัดๆนะครับ ก็เห็นว่าราคาปิดเนี่ย break trend line ลงมาละ เพราะฉะนั้นเราจะเข้า order sell ที่ราคาเปิดของแท่งใหม่ stop loss ก็อยู่ที่ high ก่อนหน้านี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะปรับลงมานิดนึงใช้ volatility stop ก็ใช้เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เป็น stop loss ได้เช่นกัน โอเคนะครับ เทรดนี้สักพักหนึ่งราคาก็ไหล เพื่อนๆก็น่าจะเห็นชัดเจนว่าเราเทรดตามเทรนครับ โอกาสที่ผิดพลาดก็จะน้อยกว่า โอเค มาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เงื่อนไขในแบบที่ สอง ก็คืออันแรกเราใช้ เอ็ม เอ ในการหาเทรนด์ซึ่งก็คือตอนนี้ moving average ยังคงเป็นขาลงอยู่ชัดเจนนะครับ ยังเป็นคงคงเป็นขาลงอยู่ชัดเจนอันดับ สอง ก็คือเราจะมองหา ADX มากกว่า ยี่สิบห้า จากตัวอย่างเนี่ยคือโซนนี้ผมซูมเข้ามาเนี่ย ADX โซนนี้เนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้าโอเคไหมครับ อันดับ สาม เราจะรอหาราคาเบรกสามเหลี่ยมปากปิด ซึ่งสามเหลี่ยมปากปิดผมก็ตีเป็นเส้นสีแดงนะครับ สามเหลี่ยมปากปิด ซึ่งจริงเนี่ยตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเพราะตัวนี้เป็น low ใช่ไหมโอเค เพื่อนๆใช้ตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมปากปิดก็ได้ เห็นไหมครับ ใช้ได้เหมือนกัน จุดที่เราจะตี trend line เนี่ยหลักการง่ายๆคือเราจะใช้ swing low swing high ก่อนหน้านี้ แต่ในรูปนี้ผมไม่ได้ใส่ fractal เพื่อนๆสามารถมองหา swing low swing high ได้จากวิดีโอที่ผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่อง swing point อยู่ใน channel YouTube แล้วก็อยู่ในเพจ Forex ของเราด้วยนะครับ โอเค เมื่อเจอแล้ว เงื่อนไขข้อที่ สาม คือเราจะรอให้ราคา break สามเหลี่ยมปากปิดลงมา ซึ่งเราก็เจอแท่งนี้นะครับ break ลงมาแล้ว โอเคไหม เมื่อราคาเปิดของแท่งใหม่เพื่อนๆสามารถเข้า order sell ได้เลย stop loss ก็อยู่บนนี้นะครับ ก็ได้ได้เกือบ สอง เท่า เนาะน่าจะได้เกือบประมาณเกือบ สอง เท่า จบแล้วกับตัวอย่างการเทรด ADX ในแบบที่ สอง นะครับ โอเค มาถึงแบบที่ สาม นะครับ เงื่อนไขแบบที่ สาม เหมือนเดิมใช้คู่กับ moving average เป็น downtrend นะครับ เงื่อนไขข้อที่ สอง คือ ผมจะรอให้ ADX มากกว่า ยี่สิบห้า แล้วก็หักตัวขึ้น ตอนนี้ผมเจอตรง นี่ผมเจอตรงนี้นะครับ หักตัวขึ้นแล้ว และเงื่อนไขข้อที่ สาม ก็คือ ให้รอให้เกิด overbought หรือ oversold ที่ stochastic ก่อน ซึ่งในรูปเนี่ยเราก็เจอใช่ไหมครับ เป็น over เป็น overbought มีการซื้อเยอะเกินไปที่ stochastic แล้วก็เส้น stochastic เส้นทึบตัดเส้นประลง ก็มองหาโอกาสเข้า sell เลยเห็นไหมครับ ที่ราคาปิดของแท่งนี้ พอมาถึงราคาเปิดแท่งนี้ผมก็เข้า order sell เลย เนื่องจากเป็น downtrend เทรนแข็งแรงมากขึ้นเพราะ ADX ตัด ยี่สิบห้า ขึ้น รวมถึง overbought ของ stochastic แล้วก็เส้นปะเส้นทึบของ stochastic เนี่ยตัดเส้นปะลงผมก็เข้า order sell นี่คือตัวอย่างแบบที่ สาม นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างจากกราฟจริงกัน เรามาลองดูตัวอย่างการเทรด ADX ในแบบที่ สาม นะครับ จากกราฟจริงกัน เงื่อนไขการเทรด ADX ในแบบที่ สาม ก็ หนึ่ง ใช้คู่กับ moving average สังเกตนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เทรนขาลงใช่ไหมครับ ข้อ สอง มองหา ADX ที่มีค่ามากกว่า ยี่สิบห้า ผมก็เจอแล้วครับ มองหา ADX ที่มีค่ามากกว่า ยี่สิบห้า ก็คือโซนนี้นะครับ ข้อ สาม จุดเข้าเราจะรอให้เกิด overbought หรือ oversold เราจะเทรดตามเทรนใช่ไหมครับ เป็นเทรนขาลง เพราะฉะนั้นเราจะรอให้เกิด overbought stochastic เกิด overbought เราก็จะเข้าเทรดเกมครับ เงื่อนไข stochastic เพื่อนๆลองย้อนกลับไปฟังวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง stochastic ก็หลักการง่ายๆก็รอให้เส้นทึบตัดเส้นประลง ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เส้นทึบตัดเส้นประ ก็น่าจะเป็นประมาณแท่งนี้ โอเค เมื่อแท่งนี้ปิดตัวลงเพื่อนๆสามารถเข้าที่ราคาเปิดของแท่งถัดมาก็คือแท่งนี้เข้า order sell ได้เลย เห็นครับ นี่คือการเทรด ADX ในแบบที่ สาม ตัวอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวลองหาอีกสักหนึ่งตัวอย่าง โอเค ใช้ตัวอย่างนี้แล้วกัน ข้อ หนึ่ง เงื่อนไขคือใช้ moving average ในการหาเทรนด์ซึ่งเพื่อนๆเจอแล้วว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นใช่ไหมครับ ข้อ สอง รอ ADX มากกว่า ยี่สิบห้า โซนนี้ทั้งโซนเลยครับ ADX มากกว่า ยี่สิบห้า ข้อ สาม รอหา oversold เนื่องจากตัวเนี้ยเป็นเทรนด์ขาขึ้นใช่ไหมครับ เพื่อนๆมองหา oversold oversold มองตรงไหนครับ ตรงนี้ครับ oversold ของ stochastic และจุดเข้าก็เหมือนเดิมครับ รอให้เส้นทึบตัดเส้นประขึ้นก็คือประมาณแท่ง แท่งนี้นะครับ ราคาปิดของแท่งนี้ ราคาปิดของแท่งนี้ปิดตัวลง ราคาเปิดแท่งใหม่เพื่อนๆเข้า order buy stop loss อยู่ที่ low ก่อนหน้า ก็เทรดนี้ชนะไปได้กำไรไปนะครับ โอเค ก็จบลงไปกับตัวอย่างการเทรด ADX ในแบบที่ สาม นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรูปแบบการเข้าเทรดโดยใช้ ADX เพื่อนๆชอบรูปแบบไหนก็นำไปประยุกต์ใช้งานกันได้นะครับ โดยมีข้อแม้ที่สำคัญคือ ก่อนที่เพื่อนๆจะนำไปใช้ในการเทรดจริงเนี่ย เพื่อนๆต้องทำการ backtest ระบบหรือกลยุทธ์ของเพื่อนๆให้ชำนาญก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ.